In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement popping from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon.
อ๋อต้องการอะไร
ผมเปิดเน็ตเจอหนังสือเรื่องเครื่องสมประสงค์นะฮะ แต่หนังสือขายเกลี้ยง
เครื่องสมประสงค์อย่างนั้นเหรอ แสดงว่านายรสนิยมดีนั้นเนี่ย
แสดงว่าคุณมีเหรอฮะ
มีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ลองหาชื่อคนแต่งละกันนะ เลสเตอร์ริเวอร์สเนล
ลองหาดูก็ได้
ที่นี่มันน่าขนลุกจริงๆ
โอ้ยดูหนังสือที่นี่สิ อย่างเทคนิคการเล่นสเก็ตบอร์ดคลาสสิกมันทำให้ฉันเป็นอย่างที่เป็นทุกวันเนี้ย
ใช่ ร้านแคปปี้คือร้านที่ฉันเจอหนังสือผู้หญิงที่ทำได้ทุกอย่าง
เนโครโนมิคอน
เก็บเอาไว้ที่เดิม ตกเห็นตกนี่แผ่นดินไหว
เร็วพวกเรา เร็วเร็วเร็ว
นี่ ทีนี้ นี่
ฉันทำงานอยู่จะไม่ให้มีเสียงอึกทึกครึกโครมได้ไง
งั้นโทษทีนะฉัน อ้าวพูดงี้ก็สวยดิ นายเป็นคนทำร้านหนังสือฉัน
ฉันทำตามหน้าที่ ถ้าอยากร้องเรียนบอกคุณแคร็กเก้นโน้ต
ตรงนี้จะเป็นร้านขายของที่ใหญ่ที่สุดในเชลแลนด์เลย
ซีซิลซีแคร็กเก้นฉันน่าจะรู้ว่านายต้องอยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลังอะไรกันฉันนี่แหละออกหน้าเลยภูมิใจด้วยซ้ำ
ดีจังนะร้านฉันเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนขี้ฝุ่นบานเลย
แล้วใครใช้ให้นายมาเปิดร้านหนังสือข้างที่ก่อสร้างฉันเหรอ
ทำไมนายจะทำให้ฉันต้องปิดร้านเหรอ
เราจะซื้อหนังสือที่ร้านคุณแครปปี้ที่เดียวเท่านั้น
ใช่
<laughs> ฉันจะรอดู
ที่เจ้าแคร็กเก้นมันทำไหมนั่น
แย่จังเลยนะ ฉันชอบร้านหนังสือของคุณมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะฉันเจอหนังสือละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยล่ะ
จำได้แล้วผจญภัยใต้สมุทรไง
ฉันถึงได้เปิดร้านขายของเก่ายังไงล่ะอยากให้เป็นที่ที่ทุกคนจะหาสมบัติที่ถูกซ่อนไว้เจอ
ฉันต้องหาหนังสือเครื่องสมประสงค์ให้เชลดอนขอตัวก่อนนะ ฉันมีหนังสือนั่นแน่น่าจะอยู่บนรถเข็นสำหรับเก็บหนังสือ
เอาไว้วันหลังผมมาดูใหม่ก็ได้นะฮะ
ไม่ต้อง
โอ้
ฉันหาเจอแน่ แค่ขอแยกประเภทก่อนนะ
เอ๊ะมีคนทิ้งนามบัตรไปด้วยฮะ ด็อกเตอร์เชลหนังสือในพูดถึงเครื่องมือที่ทำให้ความปรารถนาของเราเป็นจริงนะฮะ
นี่ลูกชอบเรื่องนี้จริงเหรอ
เป็นหนังสือที่ดีที่สุดที่ผมเคยอ่านมาเลยนะฮะ เดาสิฮะดร.เชล ผมเจอนามบัตรคุณในหนังสือนี้ด้วยนะ
เจอจริงอะ
ผมไม่ get เลยอ่ะคุณปล่อยหนังสือดีๆแบบนี้ไปได้ยังไงกันน่ะ
ฉันว่าการปล่อยนี่แหละยากที่สุดเลย ฟังนะเชลดอน ฉันเป็นคนแต่งหนังสือเรื่องนี้
คุณคือเลสเตอร์ ลิเวอร์สเนลเหรอ
จริงเหรอคะ
เป็นนามปากกาน่ะ ตอนนั้นฉันยังฝันอยากเป็นนักเขียนอยู่เลย
ถ้าคุณแต่งมันคุณก็เป็นนักเขียนแล้ว
หนังสือไม่เคยได้ตีพิมพ์ แต่ฉันพิมพ์มันออกมา2 ฉบับเอง แครบบี้ตกลงจะขายให้ฉัน
ถึงได้หายากหาเย็นนัก
คุณควรพิมพ์เพิ่มนะคะ แครบบี้ขายมันได้แน่คุณจะได้ไปแจกลายเซ็นที่ร้านเขาด้วย
เหมือนแจกลายเซ็นเหรอที่ร้านฉันเนี่ยนะ
ทำไมล่ะ
เพราะฉันกำลังโชคร้ายแบบสุดๆใครเขาจะมากันเล่า คราเกนพูดถูกร้านฉันคือกองขยะ
คอนเน่กับผมช่วยคุณแต่งร้านได้นะเฮอร์แมนอีกคน
งั้นก็ฉันคงต้องใช้ลูกมือช่วยหน่อยแล้วล่ะ
เย้ มันเป็นเดือนที่นานที่สุดในชีวิตฉันเลย
แค่เดือนกุมภาเดือนเดียวนะ แต่เราทำได้
เราจัดโต๊ะไว้ให้ดร.เชลเซ็นชื่อแล้วฮะ มอเตอร์ไซค์นี่เสียงเหมือนฮุกแซมแล้วก็แม็กเลย
โอ้หวัดดีหนุ่มๆพวกนายมาขอลายเซ็นเร็วไปหรือเปล่า
แต่ทันเวลากินพอดี
ระหว่างนี้น่ะดูหนังสือนี้ไปก่อนสิ
แจ๋ว <laughs> ฉันได้หนังสือมอเตอร์ไซค์เล่มแรกจากที่นี่แหละ
อย่าชักดาบกันแล้วกัน
รู้เปล่าฉันกำลังพยายามนึกเฮ้ยนี่เขาว่าฉันขโมยเหรอ
ไงเฮอร์รี่ มาขอลายเซ็นดร.เชลเหรอ
ถามแครบบี้สิเขามีหนังสือเคล็ดลับความงามไหมฉันอ่านเป็นอยู่เรื่องเดียว
ฟังทางนี้ผู้รับหนังสือ เชิญรับของขวัญฟรีฉลองเปิดร้านหนังสือใหญ่ยักษ์ Barnacle and Noble ของขวัญเหรอ
เดี๋ยวเฮ้ยจะไปไหนกันฉันเจอหนังสือความงามแล้วนะ เฮอร์แมนเอาหนังสือมา
เฮ้ยเฮอร์แมนไปไหน
แต่ฉันเห็นเขาเดินไปที่ร้าน Barnacle and Noble ข้างๆ
ลูกค้าเขาไปซื้อของที่ร้านคู่แข่งเหรอ
ถ้าเขาทรยศคราบบี้แบบนั้นน่ะฉันนี่แหละจะเป็นคนสั่งสอนเขาเอง เฮอร์แมน นายควรจะอยู่ทำงานที่ร้าน นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แค่มาดู
อ๋อ
เล่นให้ครบ100 รอบเลย
โอ้หนาเกินไปอ่ะ มีแบบปกอ่อนไหม
ว้าวฉันนึกว่าที่ร้านแครบบี้เดินสุดๆแล้วนะเนี่ย
กินเค้กฟรีหน่อยไหม หรือมิลค์เชคดี
โอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลย
เชลดอน
ฉันบอกพวกเธอหรือยังล่ะ เรามีหนังสือพ่อมดเด็กเล่มใหม่แล้วนะ
Herring Flounder กับน้ำตื้นอันตรายเหรอขายล่วงหน้าตั้งอาทิตย์นึงน่ะ
และที่ร้านฉันลดครึ่งราคา
แต่มันไม่ดีที่ซื้อหนังสือจากคนอื่นที่ไม่ใช่แครบบี้ใช่ปะ
ก็แค่หนังสือนะ แครบบี้ไม่รู้หรอก
แล้วฉันจะไปแข่งกับไอ้ร้านแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ยตาย
แบบว่า เราซื้อหนังสือเล่มอื่นที่ร้านแครบบี้ก็ได้นี่ใช่ไหม
แน่นอนยินดีที่ได้ทำธุรกิจกับนายนะเจ้าหนู
ดูนี่สิ อาวุธเดียวที่ฉันมีก็คือลูกค้าขาประจำ แต่ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
นั่นแครบบี้นี่ เขาจะเห็นเราไหม
แครบบี้เดี๋ยวผมอธิบายได้นะ
น่าน้อยใจ เฮ้ยสุดเซ็งเลยนี่ถ้าฉันมีเครื่องสมประสงค์แล้วก็ฉันจะขอให้ไม่เคยเปิดร้านหนังสืองี่เง่านี่ โอ้ยตายโอ้ยตายไอ้ชั้นหนังสือซื่อบื้อ ฉันอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันมืดตึบแบบนี้